มีแรงจ้ะ สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วจ้ะกับช่อง Su UK Channel <laughs> วันนี้พามากินคือเดิมจ้ะ แต่วันนี้มาปากแดงหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ นานๆของงามจักทีเนาะพี่น้อง <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน โอเคจ้ะ วันนี้พามากินอะไร มากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นกินจ้ะ ใส่ลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีผักอะไรนี่ สมุนไพรของเรา ผักพลูคาวจ้ะ พลูคาวเป็นสมุนไพรที่ดีนะจ๊ะ แก้อะไรอะ ความดันโลหิตสูง แก้เบาหวานนะจ๊ะ แก้ไขมันด้วย ชอบกินจ้ะ แต่กลิ่นเขาก็จะคาวหน่อย บางคนก็เหม็น บางคนก็หอมนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ ไม่พูดมากอะจะกินเลยจ้ะ เห็นกันไหมจ๊ะนี่ <laughs> เต็มชามเลยพี่น้อง อร่อยจ้ะ ซื้อผงทำก๋วยเตี๋ยวมา ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นเนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆ สูตรเร่งรัด วุ้นเส้น ถั่วงอก แล้วก็เราไม่มีโหระพาเรากินแมงลักจ้ะ แมงลักฝรั่ง อร่อย วันนี้มีแดดพี่น้อง แดดดีๆ พลูคาว ของคนอื่นก็ลาบ ก็ลาบก็แจ่วไอ้ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ทำลาบทำแจ่ว อยากกินก็เด็ดกินเลย <laughs> กินก็อะไรก็กินเนาะพี่น้อง อุ้ย น้ำเขาเข้มข้นดีดี อร่อย ปีคนไทย <coughs> ก็นี่เขาเอามาให้ปลูก ปีที่แล้วไม่ได้กินจ้ะ ปีนี้ได้กินอยู่ ก็ไม่ได้ปลูกหลาย ถ้าปลูกลงพื้นมันก็จะลามไปเนาะจ้ะเนาะ แต่อันนี้ปลูกใส่กระถาง พูดถึงมีผงก๋วยเตี๋ยว ซองนึงเนี่ย โอเคเลยจ้ะ ซองนึงต้มกินคนเดียวก็ได้หลายรอบอยู่ ต้มทีละถ้วยเนาะจ้ะเนาะ รวดเร็ว ทำก๋วยเตี๋ยว <coughs> เนื้อน้ำตกถ้าจะอร่อยพี่น้อง แต่ไม่มีเนื้อเนาะจ้ะเนาะ ไม่มีเนื้อ หิวตอนนี้ก็เลยกินตอนนี้แหละ มีอะไรก็ทำ สุดยอด มันอร่อยมากพี่น้อง อร่อยจนหยุดไม่ได้ วันนี้กินน้ำเปล่า <coughs> วันนี้ไม่กินน้ำผลไม้ ชอบถั่วงอกหลายๆ <coughs> ว่ามันไม่เผ็ดมันก็เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง <coughs> โอเคจ้ะ หมดแล้ว <laughs> กินเร็ว คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและเข้ามารับชมนะจ้า ก็มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะจ๊ะเนาะ มีอะไรให้ปรับปรุงก็บอกได้จ้ะ จะพยายามปรับปรุงจ้า อะไรไม่ดีก็ขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจกันต่อไปนานๆด้วยจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย